เสิร์ฟปั่นเข้ามาเปิดหัวกระโดดสะบัดโอ้โห ทำได้ดีครับลูกนี้ เดี๋ยวไปดู เกงน้ำเงินเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟปั่น หน้าเท้าตรงครับหมุนไปแล้วครับข้ามไปครับเปิดหัวดีดันเข้ามาเหยียบสะบัดเปิดหัวยังอยู่ ดันเข้าโจดเหยียบสะบัดไปท้ายโอ้โห สุดยอดครับคนนี้ สุดยอดสุดยอด ดูลูกเสิร์ฟนะครับปั่นหน้าเท้าตรงนะครับ นิ้วหลวงสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็เตะ15 แต้มนะครับ ไม่รู้ว่า สกอร์เท่าไหร่นะครับเพิ่งเล่นเมื่อกี้ครับ ไปดูลูกเสิร์ฟกันนะครับ เสิร์ฟหมุนปั่นข้ามไปแล้วเปิดหัวมาล้นไหมโอ้โหเสิร์ฟดีครับ เกงน้ำเงินนะครับบอกไว้ก่อนว่าต้อง ไม่ธรรมดาครับเสิร์ฟดีมากนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าปั่นข้ามไปครับเปิดหัวหนึ่ง ดันเข้ามาเหยียบสะบัดติดเกลียว โอ้โห ออกครับลูกนี้ วันตูนะครับ1-2เสิร์ฟปั่นข้ามมาเปิดเข่าดีดันหัวหนึ่งเหยียบสะบัดโอ้โหไม่ข้ามครับน่าเสียดายครับ ชิงจังหวะเล่นเองนะครับ ธรรมดากางเกงน้ำเงินจะเป็นคนข้ามนะครับแต่ว่ากางเกงดำเลือกที่จะ ข้ามเองเสิร์ฟปั่นข้ามมาครับเปิดเข่าดี ดันเข้าจุดกระโดดโอ้โหติดบล็อกยังอยู่ครับ กระโดดโอ้โหมงไม่โดนลูกนี้มงไม่ข้ามนะครับแต่ว่า ฝั่งนี้บอกว่าเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้น่าจะโดนตัวนะครับ นี่ครับลูกโดนตัวนะครับเมื่อกี้ครับ ไปดูลูกเสิร์ฟปั่นๆครับ ปั่นหลังเท้าตรงนะครับหน้าตรงนะครับปั่นหลังเท้าตัดยอดเปิดหนึ่งกระโดดสะบัดโอ้โห เหยียบดีครับ ต้องบอกว่าเหยียบ ลูกเหยียบลูกนี้ต้องไม่ต้องรับเลยครับเหยียบดีมากครับสำหรับเกงดำฝั่งนู้นนะครับเสิร์ฟปั่นข้ามมาเปิดหัวหนึ่ง ดันเข้าจุดกระโดดโอ้โห ไม่ข้ามครับลูกนี้ เดี๋ยวไปดูลูกเสิร์ฟฝั่งนู้นกันนะครับ ปั่นทั้งนั้นครับปั่นข้ามมาครับเปิดหัวหนึ่ง ดันเข้าห่างแก้ไขไปครับ โอ้โห ลูกนี้น่าจะออกนะครับ โฟตู4-2เสิร์ฟปั่นข้ามมาเปิดหัวหนึ่ง ดันเข้าจุดกระโดดสะบัดโอ้โหนี่ครับผิวมากครับ สุดยอดครับคนนี้ เสิร์ฟดีด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูลูกเสิร์ฟครับ ลูกเสิร์ฟหลังเท้านะครับหลังเท้าปั่นหน้าตรงที่ไปที่เกงดำเปิดมามีอาการห่างนิดนึง ดันเข้ามาโอ้โหไม่เข้าครับลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ นี่ก็ไปดูชมหน้านะครับเสิร์ฟดีมากครับ นี่หน้าตาหล่อเหลาด้วยครับ น่าจะ5-2ครับเสิร์ฟหลังเท้าปั่นข้ามไปไล่เส้นโอ้โหลูกนี้ <laughs> หายเลยครับเข้าป่าไปเลยนะครับ